ต่อเลยค่ะกับความคืบหน้าเรื่องที่หยาดทิพย์เตรียมฟ้องดีเจจอมแฉของคลื่น อี เอฟ เอ็ม นะคะ เราลุ้นกันอยู่ว่าจะไปจบที่ศาลหรือเปล่า
แม้เวลาจะผ่านไปเกือบ สอง อาทิตย์แล้วแต่ดีเจนุ้ยแห่งคลื่น อี เอฟ เอ็ม ซึ่งพูดพาดพิงผ่านรายการแฉแต่เช้า ว่าสาวหยาดทิพย์ราชปาลเป็นนักอัพยาตัวยง แถมยังไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายเป็นประจำ ก็ยังไม่แสดงท่าทีว่าจะออกมาขอโทษอย่างที่สาวหยาดต้องการนะคะ พอเจอเจอกับสาวหยาดในงานแฟชั่นโชว์ Energetic สยามแฟชั่นโชว์ สองพันเก้า เจ้าตัวก็เลยอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังว่ายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากดีเจจอมแฉค่ะ
เข้ามาหรือยังคะหยาด
อ่าไม่มีการติดต่ออะไรเลยค่ะ
แล้วอยากจะฟ้องเหมือนเดิมไหมคะ
ฟ้องไหมคะ
แต่ต้องคิดดูก่อนเอ่ออย่างที่หยาดบอกนะคะ ว่าหยาดหยาดไม่ได้อยากจะฟ้องอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าหยาดแค่ต้องการการรับผิดชอบ แต่ว่าบางที ไม่รู้สิคะเนาะเราก็เป็นแค่ดาราตัวเล็กคนหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้บ้างไหมคะ
คือตอนนี้ตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะ คืออย่าอย่าอย่าตอบได้เหมือนเดิมทุกอย่างที่เคยพูดไปนะคะ แล้วก็ไม่พูดอีกค่ะ ก็อยู่ที่เขาตัวเขาค่ะ ตัวหยาดเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าถ้าตัวเขาจะขอโทษหรือไม่ขอโทษ พี่ต้องไปสัมภาสัมภาษณ์ฝั่งนั้นบ้าง
คือเราต้องการอะไรจากเขาบ้างอะคะ
ต้องการความรับผิดชอบค่ะ
ถ้าเขาขอโทษได้จบไหมคะหยาด
อะไร โทษ
ต้องการให้ขอโทษคุณแม่คุณพ่อ ต้องการให้แถลงข่าวขอโทษ ว่าแหล่งข้อมูลที่เอามามันไม่จริง และต้องการให้พูดว่าหยาดไม่ใช่คนติดยาเสพติด
คือให้จัดแถลงข่าวเลย
เรื่องนี้จะลงเอยด้วยการฟ้องร้องหรือแค่ขอโทษแล้วก็จบ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ